ทุกคนอยากแนะนำขนมอร่อย คือเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาเที่ยวเนี่ยจะสามารถหาได้หรือเปล่านะ แต่เนี้ยคือสามารถซื้อได้จากร้านห้างฮิปโปได้หรือว่าสั่งเอาก็ได้เนาะ อันนี้เขาเรียกว่ายื่อหนีปิ่ง หรือว่าเป็นแบบไส้เผือกขนมแบบมีไส้เผือก เดี๋ยวจะกินให้ดูทุกคน มันดีงามมาก นี่ มันก็จะมีความแบบอย่างนี้เนาะ เป็นเหมือนขนมเปี๊ยะ feel ขนมเปี๊ยะอย่างนี้ แต่ไส้เดี๋ยวดูไส้ แป้งบางมาก เห็นไหมต้องทำแบบนี้ไหมไส้คือเป็นไส้เผือก เผือกที่นี่คือไม่หวาน เพราะว่าคนที่นี่ไม่กินหวานทุกคนคือดีงามมาก ใครมาอยากให้ลองค่ะ มันมีไส้อื่นด้วยนะ มันมีไส้แบบพวกถั่วบด ถั่วอื่นๆบด ถั่วแดง ถั่วดำ งาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราชอบกินเผือกไง เราก็เลยกินอันนี้ค่ะ ก็อย่าลืมไปซื้อตามกันนะคะทุกคน